รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2568 ผู้จัดทำรายงาน นางสาวพันพร สงวนเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลาง ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ทบทวนแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี 2567 แผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ได้ค่าเป้าหมายของสถานศึกษา จัดทำแผนกลยุทธ์การศึกษาประจำปี 2566 ถึง 2570 ที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการจัดการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพผู้เรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ครอบคลุมความต้องการของชาติ ท้องถิ่น และผู้เรียน และมีการประเมินการใช้หลักสูตร โดยการมีส่วนร่วมของครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง 1.3 พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนโดยมีการดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ PLC กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน พัฒนาสื่อและนวัตกรรม เพื่อจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ และมีการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ 1.4 พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด โดยมีการสนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนาด้านการผลิตสื่อ นวัตกรรมทางการศึกษา และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการใช้สื่อ เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และสถานศึกษามีนวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สามารถจัดทำรายงานผลการใช้นวัตกรรม ได้แก่ นวัตกรรมวัดกลางวัยใส อุ่นใจห่างไกลอบายมุขและยาเสพติด ภายใต้แนวคิด 4F Soft Power 1.5 นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ในทุกกลุ่มสาระวิชาและรายบุคคลในทุกภาคเรียน สนับสนุนให้ครูเข้าร่วมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยนำระบบนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตร มาใช้ในการพัฒนางานและการจัดทำแผนการนิเทศ 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา โดยมีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาแผนสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตาม ตรวจสอบ คุณภาพสถานศึกษา ไปจัดทำรายงานประจำปี ส่งผลให้สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองของระบบประกันคุณภาพภายใน ปีการศึกษา 2567 อยู่ในระดับดีเลิศขึ้นไป ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 203 คน จำนวนบุคลากร 16 คน มีการบริหารสถานศึกษา การวางแผน การปฏิบัติงาน การควบคุมกำกับดูแล บริหารงาน 4 ฝ่าย โดยการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนในการพัฒนาสถานศึกษา ทำให้สถานศึกษาเป็นที่น่าเชื่อถือ บริหารและจัดการสถานศึกษาตามการบริหารกิจการบ้านเมือง ถือหลักธรรมาภิบาล บูรณาการเข้ากับระบบคุณภาพวงจร PDCA มีการบริหารเชิงกลยุทธ์ และการมีส่วนร่วม มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งผลให้ผลการทดสอบ O-NET คะแนนเฉลี่ยรวม 4 กลุ่มสาระ สูงกว่าระดับประเทศ และได้รับเกียรติบัตรการประเมิน ITA ออนไลน์ ระดับผ่านดีเยี่ยม ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ หลักวิชาการการบริหารกลยุทธ์ เพื่อออกแบบกระบวนการบริหาร โดยเชื่อมโยงบูรณาการแนวคิดที่สำคัญที่สถานศึกษาจำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติ ดังนี้ ขั้นที่ 1 ทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และวัตถุประสงค์ ขั้นที่ 2 ปรับแผนการเรียนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และขั้นที่ 3 ออกแบบโครงการหรือกิจกรรมตามแผนงบประมาณ และโครงสร้างบริหาร โดยบูรณาการเข้ากับผลลัพธ์การบริหารสถานศึกษา เป็นแผนงานหรือโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง นักเรียน และองค์กรภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายในการระดมทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา ได้แก่ ศิษย์เก่า ครู ผู้ปกครอง โรงเรียน และการมอบทุนการศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยยึดถือปฏิบัติด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพ พร้อมทั้งเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ เพื่อรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณโดยการเข้าร่วมการอบรม และพัฒนาตามกิจกรรมต่างๆ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ 1 สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข วัดกลางวัยใส อุ่นใจห่างไกลอบายมุขและยาเสพติด ภายใต้แนวคิด 4F Soft Power การสร้างคุณค่าในตนเองสู่ความปลอดภัยและการพัฒนาอย่างยั่งยืน แฟชั่น การออกแบบสร้างสรรค์ชุดและการแสดงที่สะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ชุมชนให้การยอมรับ นักเรียนสามารถทำได้ และเกิดความสนุกสนาน ความภาคภูมิใจ และอยากพัฒนาต่อยอด เช่น หนังตะลุง มโนรา ฟู้ด การทำอาหารไทย ภายใต้บริษัทสร้างการดี ไฟท์ ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย มวยไทย เฟสติวัล เทศกาลและประเพณีไทย เช่น วันสงกรานต์ วันลอยกระทง วันแม่แห่งชาติ วันสารทเดือน 10 จากประเด็นท้าทายที่ 1 ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดและอบายมุข ผู้เรียนร้อยละร้อยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนมีผลงาน ชิ้นงาน และรางวัลที่แสดงให้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์ของตนเอง และได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ประเด็นท้าทายที่ 2 การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ดนตรีพัฒนาความคิด ชีวิตและการเรียนรู้ ดนตรีมีผลต่อการพัฒนาสมองของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยเด็ก การเรียนดนตรีมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมเพื่อสร้างอุปนิสัยที่ดี จึงกำหนดให้มีการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านดนตรีสู่ความเป็นเลิศ ประกอบด้วย กิจกรรมพัฒนาวงดนตรีไทย กิจกรรมดนตรีบำบัดสำหรับเด็กพิเศษเรียนรวม กิจกรรมวงดนตรีนักร้องน้องรัก และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหนึ่งคนหนึ่งดนตรี ประเด็นท้าทายที่ 3 การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ข้อ 3 มีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนวัดกลาง มีจุดเด่นเรื่องการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้บริษัทสร้างการดีอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลิตผลทางการเกษตร ประมง และปศุสัตว์นำมาต่อยอดในการเพิ่มมูลค่าของผลผลิต ในการแปรรูปอาหาร จึงมุ่งสร้างผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดขั้นสูง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างมีคุณภาพ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการภายใต้บริษัทสร้างการดี สู่การแปรรูปอาหาร ผลิตภัณฑ์ การเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยโรงเรียนได้รับเกียรติบัตรการเข้าร่วมนิทรรศการ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ 1 ซอฟต์พาวเวอร์ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง